สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมผีเหมือนเดิมนะครับ เรามาเล่นกันต่อดีกว่าว่าวันนี้ผมจะจบไหม จะพยายามไม่ให้โดน jump scare <laughs> แล้วก็จบโดยสวยงามนะ โอเค อันนี้เราอ่านกันมาแล้ว เราข้ามเลย โอเค โอเค เด็กคาดหวังในตัวเรานะ อย่าทำให้พวกเขาผิดหวัง โอเค <sighs> โอเค จอจะไม่ move ใช่ไหม เริ่ม โอ้ย ขนลุก ขนลุก มาถึงก็ขนลุกเลย เดี๋ยวเมาส์มันจะช้าปะ โอ้ย เดี๋ยว เราต้องติ๊กรถใช่ไหม ตัวที อะไร อย่าส่ง ตกติ๊กยังไงอะ โอ้ย ขนลุก ขนลุก ตกใจเสียงรถ โอเค ไปเลย เดี๋ยวผมลืมปุ่มละ ปุ่ม F ปิด โอเค ผมนั่งดูคลิปตัวเองที่เล่นแบบครั้งก่อนอ่ะ ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าตอนเราปิดไฟเนี่ย ค่าสมองเรามันลดลงเห็นปะ แล้วผมเล่นแบบทั้งที่ไม่รู้เลยนะ <laughs> ทั้งที่ไม่รู้เลยว่ามันเป็นอย่างนั้น รอดไปได้ไงตั้งนานก็ไม่รู้ <laughs> มา เรามาต่อกัน โอเค โอเค อันนี้เหมือนเดิม ในเรื่องเหมือนเดิมว่า เรามาดูแคมป์นะครับ เราไม่เจอเด็กๆ แล้วเราก็ต้องออกไปตามหาเด็กๆ ออกไป โอ้โห ขนลุก ออกไปตามหาเด็กๆ และเด็กๆจะมีมือถือให้เราเก็บไป ผม ไม่ต้องเปิดเปิดปิดปิดนะ ผมไม่รู้ผมจะเปิด เฮ้ย อย่าพึ่งดิ ผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดเปิดปิดปิดไฟฉายไปทำไม โอ้ย ขนลุก ไม่ คลิปอันนี้คือ2 นาทีจบเหรอ หรืออะไร ไม่ มืดมากเลย ผม ไม่ต้องเปิดเปิดปิดปิดนะไฟฉายอ่ะ โอเค ผมดูก่อน ดูให้ทั่วก่อนเผื่อมีอะไรซ่อนอยู่ อย่ากรีดอีกนะ อุ๊ย นี่ไง อุ้ย โอ้ย น่ากลัวว่ะ อย่ามาข้างหลังนะ ไม่เอานะ เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้ย เดี๋ยว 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 ไปไหนแล้ว เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย อุ้ย ไม่เอา อย่าเฮ้ยเดี๋ยวลืมเปิดไฟเกือบแล้ว ต้องเปิดไฟเกือบแล้วเกือบแล้วโหเกือบลืม เดี๋ยววิ่งไม่ได้ เกือบค่าสติหมดละไปไหนแล้วมันโอ้โห ไม่มันตามเราไม่เลิกเลยเหรอ ไปไหนแล้วอะ เราต้องรู้ตำแหน่งมันอะ ไม่รู้เราหลอนเรากลัว โอ้โห ไม่ไหวเลยอย่างเงี้ย ขอร้องล่ะโอ้โหเอ้ย ทำไงไม่ให้มันเลิกโอ้โหดูดิ ทำไงให้มันเลิกตามเราอะ เดี๋ยวอย่าลืมเปิดไฟเดี๋ยวค่าสติหมด เดี๋ยวเราวนกลับมาที่เดิมแล้วเนี่ย เฮ้ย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 เฮียเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเจ้า เฮ้ยสัตว์เอ้ย โอ้ โอ้ย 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 เอ้ย เฮ้ย อีกสักรอบหนึ่งนะอีกสักรอบนะ มากัน มา อีกสักรอบนะทุกคน เฮ้ยกลัว โอ้ย เริ่มใหม่ อ๋อมันเริ่มให้ตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ โอเคโอเค งั้นเราก็ต้อง เดี๋ยวเฮ้ยโอ้ยอีกแล้วโอ้จะกรีดทำไมล่ะ โอ้ย กรีดทำไม เฮ้ย โอ้ยขนลุก โห โอ้ยไม่ไหวเลยไม่ไหว โอ้ยรีบๆไปหาเหอะ ไม่ผมให้โควต้าตายอีก2รอบมันวิ่งไม่ออกอะตัวผมอะ ผมให้โควต้าตายอีก2รอบแล้วผมจบคลิป <laughs> เหลืออีก2ชีวิตนะ เหลืออีก2ชีวิต โอเคผมจะไม่เปิดปิดไฟละมันมืด อย่านะ อย่าส่งเสียงอะไรนะอุ๊ยโอ้โหไม่รู้ทุกคนเห็นไหมว่าแต่มันเดินอยู่ไกลๆนู่น จอผมเห็นเลยโอ้โหมันเดินอยู่นู่น โอ้ย ทำไมเราวิ่งไม่ค่อยออกอ่ะ โอ้ยทำไมตรงนี้มันเดินช้าจังอ่ะ อย่า โอ้ย ผมว่าผมเล่นไม่รอดว่ะ แต่ก็เล่นไป เล่นไปเหลืออีก2ชีวิต ไหนอยู่ไหนอ่ะหาไม่เจอเลย ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ไอ้ตัวนั้นอ่ะ Siren Head ไปไหนแล้ว เราแอบในพุ่มได้ไหมถ้าเกิดมันมา ไหนอะไม่เจอเลย เฮ้ย เชี่ยตกใจเมื่อกี้อะไรวะ โหหลอนไม่หมดอะ เห็นไม่รู้เมื่อกี้เงาต้นไม้เลยเป็นแบบตัวเหมือนกับมันยืนอยู่ โอ้ย stamina ก็หมดไวจัง โอ้ย เดี๋ยวไม่ผมไม่เจออะไรเลยวะ เด็กๆไปอยู่ไหนเนี่ย เด็กๆไปอยู่ไหนหมด อย่านาอย่านาขนลุกโอ้โห เฮ้ย อย่านาเอาโว้ยขนลุกขนลุกขนลุกไม่จะไม่มีอะไรใช่ไหม จะไม่มีอะไรใช่ไหมในเนี้ย จะไม่มีอะไรเหมือนเดิมใช่ไหม มันจะไม่มา ใช่ไหม โอเค เดี๋ยว อย่านะ อย่านะอย่านะ อะไร อย่านะเกิดอะไรขึ้น นี่มันเกิดขึ้นเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยโอ้ยโห ฉันต้องเรียกกำลังเสริมนี่มันไม่ปกติ โอเคโอเค มันแอบอยู่ siren ใครสักคนมันมาแล้วหนีไป เสียงอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวเสียงมันอยู่แถวนี้เลยอะ เฮ้ยถ้าผมออกไปผมจะจ้าเอ๋ปะเนี่ย เอาแล้วนะ โอ้ยขนลุกหนึ่ง สอง สาม อย่านาอย่านา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เอ้ย เหลือโควต้าอีกชีวิตหนึ่งทุกคน โอ้ย ตายรอบนี้ผมพอแล้ว โห 1/5 เหมือนเดิมเนี่ย ไปทางไหนโอ้ยอีกแล้วอีกแล้วกรีดอีกแล้วดีนะเมื่อกี้ยังนึกออกว่าเดี๋ยวมันต้องมีกรีดเลยไม่ตกใจเท่าไหร่ แม่งเอ้ย มันหนีไม่พ้นน่ะตัวเราวิ่งช้ามากเลยอะ โอ้ย อยู่ไหนเด็กๆ แถวนี้หรือเปล่า อย่านะ อย่านะอย่านะวูขนลุกขนลุก โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ใช่ด้วยใช่ด้วยใช่ด้วยไม่ได้คิดไปเอง ไปไหนละ โอ้โห อย่าตามมาเลยโอ้โห เดี๋ยววิ่งไม่ออก เดี๋ยวถ้าเราหลบอยู่ในแคมป์เราจะปลอดภัยไหมอะ อุ้ยโอ้โห ถ้าเราอยู่ในแคมป์เราปลอดภัยไหมเปิดไฟก่อนค่าสติจะหมด เฮ้ย ไม่ ติด เฉย โอ้ยอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวค่าสติอุ้ยเกือบดีนะมองเห็นทัน เกือบละเกือบละเกือบโดน jump scare ไปยังโอ้จะตามมาทำไมอะเดี๋ยวไอ้ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เข้าไปแอบข้างในได้ปะวะ เข้าไปแอบขอแอบ ขอเอาไปแอบข้างในอย่าเอ้ยจะตกใจ เป็นไรไหมอะ แมวไม่มอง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  ไม่มอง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  เฮ้ย ไม่มอง ใครเคาะอะไร โอ้โหเสียงอยู่ข้างๆนี้ ไม่อย่าโผล่ประตูเข้ามานะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ เนี่ยตอนนี้ตัวจริงผมกำลังเอียงหน้าแล้วก็มองแบบนี้อยู่เหมือนกัน โหเดี๋ยวมันแอบอยู่ข้างนี้ใช่ไหมเนี่ย อย่าจะเอ๋มานะ ไปยัง อุ้ยอะไรโอ้โหตกใจโอ้ย โอ้ โอ้โห ยืนรอกันอย่างนี้เลยเหรอ พี่ ยืนทำอะไรอ่ะ ไปเถอะไป ไป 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 ยืนทำอะไร นะ ไปเถอะไปเถอะนะอันนี้ มันพื้นที่ของเราเข้าใจเปล่า ฮะ อุ้ยตกใจ นี่ ไม่ต้องมาทำเป็นส่งเสียงน่ากลัวเลย ไม่กลัวหรอกใครกลัวกันโหใคร ขอโทษขอโทษขอโทษ ไปยัง โอ้ยจะไปยืนแอคอะไรล่ะฮะ โถสงสัยมันจะไม่ยอมไปว่ะถ้าผม เฮ้ยกลืนน้ำลาย ยังไงดี 1 2 3ใครจะอยู่ก็อยู่ใครจะอยู่ก็อยู่ โอเคยืนอยู่อย่างนั้นน่ะ ยืน วิ่งตามทำไมอ่ะ ไม่ต้องตาม โอ้ยเป็น stalker หรือไง โอ้ยนี่ก็วิ่งไม่ออก อย่าโอ้โห นี่ก็วิ่งไวเหลือเกิน ไม่เราแอบหลังต้นไม้ได้ปะวะ ดูยืนเท้าเอว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเหมือนเปิดไฟฉายแล้วมันจะขยับเลยว่ะ เฮ้ยเสียงอะไร เสียงใครเคาะอะไรเฮ้ย เฮ้ยนี่ไง ใช่ปะเออเนี่ยพอเราปิดไฟฉายแล้วมันยืนนิ่ง มันเห็นเราจากไฟอ้าววิ่งกลับมาที่เดิมเฉยคืออะไรอะ คืออะไรก่อน เดี๋ยวชาร์จสมองก่อน เอ้ยมืดมืด โอ้ย เฮ้ย อย่านะอย่านะอย่านะ โอ้ยโอ้ย โอเคมันตามเราจากแสงนะทุกคน ผมเรียนรู้แล้วว่ะผมเริ่มเรียนรู้แล้วไปไหนละ ผมเดี๋ยวแป๊บนึงชาร์จสมองให้เต็มๆกันแล้วค่อยปิดไฟ ไม่แต่เราจะไม่เจออะไรเลยเหรอ ไปไหนละ เราต้องรู้ตำแหน่งมันโอ้โห มันเอ้ยมันตามเราอยู่เลยเนี่ย โอ้โหถ้าผมตายรอบนี้ผมพอแล้ว <laughs> อย่า โอ้ย ยืนอยู่นั่นแหละ โอ้ย เอ๊ะแถวนี้ไม่มีเลยเหรอทำไมผมไม่เจอเลยวะ ไปไหนละ เอ้ากลับมาที่เดิมอีกแล้วอะไรวะ งั้นไปทางนี้มั่งละ ไปงี้มั่งละ เดี๋ยวมืดมืดมากขนลุก โหยโคตรมืด โอ้ย มืดมืด อันนี้ทางตันปะเนี่ย เฮ้ยทำไมตรงนี้มันดูเป็นทางตันที่น่ากลัวจังอะ ไม่มีอะไรใช่ไหม โหถ้าผมมันวิ่งมาอย่างนี้ผมจะหนีไงวะเนี่ยโอ้โห ไม่เอา ไม่เอาไม่หันไปมองด้วยไม่หันไปมองด้วยบอกเลยไม่หันไปมองด้วย ไม่หันไปมองด้วย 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 โอ้ย ขนลุก ไม่ผมจะไม่เจอเลยเหรอ โอ้ยผมจะไม่เจออะไรเลยเหรอ ไม่มันไม่มีเลยวะ โหเอ้ยคนขี้หลงทาง ไปไหนละ โหตรงนี้อีกแล้วปะเนี่ยอย่าบอกนะเดี๋ยวผมจะวนกลับไปไอ้บ้านนั้นอีกแล้วอะไอ้บ้านจิ๋วอะ อยู่ไหนทำไมหาไม่เจอเลย เอ้าแคมป์ โอ้ย กลับมาแคมป์กัน โอเค โอ้ยแคมป์ เดี๋ยวติด ไปทางไหนดีอะ ทางนี้รถตำรวจใช่ปะ เฮ้ยเชี่ย มาไงวะ โอ้ย ไม่ผมจะไม่เจออะไรเลยเหรอ จะไม่3/5หน่อยเหรอ โอ้โห อีกแล้ว ไปไหนแล้วอะ3/5หน่อยเหอะนะ นะ เดี๋ยวเกือบ โอ้ยขนลุก โคตรขนลุกเลย ทำไมไม่ผมวิ่งวนปะเนี่ย ผมวิ่งวนแน่เลยว่ะ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ผมวิ่งวนไปมาแน่เลย ลองไปดูแถวๆนี้หน่อยแล้วกัน มีไหม เฮ้ยขนลุกโห ไม่มี มืดมืดมืดโคตรมืด วิ่งก็วิ่งได้น้อยไปไหนละ เหมือนจะยัง อยู่ไกลแล้วหรือเปล่า ผมวิ่งเป็นแบบฟันปลาดีป่าวะไอ้นี่ไอ้บ้านเล็กเนี่ยว่ะ อันนี้ก็ข้างหลังบ้านเล็ก ไปไหนแล้วมันอยู่ไหนก็ไม่รู้มองไม่เห็น เอ๊ะไอ้ตรงหินตรงนั้นที่คราวก่อนเราเจอผมก็วิ่งไม่ไปเจอเลยฮะ หินที่มีมือถืออยู่อะ อยู่ไหนวะ มืด มองไม่เห็น โอ้ยขนลุกขนลุก เอ๊ะ แมปมันใหญ่หรือผมหลงวะเนี่ย หรือทั้งสองอย่าง อย่าวุ้งวุ้งวุ้งได้ โอ้มาละมาละอย่าวุ้งวุ้งเถอะนะนะ โอ้โหไม่ได้เปิดไฟไม่ใช่หรอเห็นได้ไงอะ โอ้ย ไปไหนละ โอ้ย เดี๋ยวสติจะหมด เฮ้ยนี่ไงหินเจอแล้ว เจอแล้วหิน เดี๋ยว รีบเก็บมือถือเลยรีบไปเลย รีบไปเลยรีบไปเลย3/5แล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวเปิดไฟก่อนเดี๋ยวสติหมด 35อันที่4อยู่ไหนวะ อันที่4 <coughs> ไปไหนละ ที่สี่อันที่สี่อันที่สี่ อันที่สี่ ในบ้านเล็กอันนั้นเก็บไปยังบ้านเล็กเก็บไปแล้วไอ้บ้านใหญ่บ้านน่ากลัว เดินตามมาละ อย่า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  อย่าอย่า โอเคผมเริ่มรู้พฤติกรรมมันละ เฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บไปยังวะ ผมเริ่มรู้พฤติกรรมมันละ เราต้องปิดไฟแล้วมันจะไม่ค่อยตามเรา ไม่ตาม เดี๋ยวไปไหนละไปไหนละ เฮ้ยแคมป์อีกแล้ว ผมวิ่งวนตรงไหนวะที่ผมยังไม่ไป ไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ ทางไหนวะที่ผมยังไม่ได้ไป ผมกลับได้เลยได้ไหม อะ กลับได้เลยได้ไหมขึ้นรถตำรวจกลับเลยได้ป่าวะ <laughs> กลับเลยนะ โหไม่ให้กลับอีก โอ้โห Sanity หมดเฉยผมลืมดู ที่สว่างสว่างก็ไม่เพิ่มให้เราอ่ะก็ลดด้วยเหรอ โอ้ยโอเคทุกคน ก็หมดโควต้าชีวิตละขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูหวังว่าจะชอบนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับกดไลค์กดติดตามให้กันได้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผมไม่เคยพูดอะไรแบบนี้มาก่อนเลยลองพูดดูมั่งขอบคุณครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายนะ จุบุจุบุวิชาหายตัว